สาม
สาม
สาม สามเหรอครับ
สามมาแล้วพี่น้อง
สามมาแล้วเด้อสามมาแล้วครับ
ห
หก
สาม
สามหก
สามหก
สาม
สี่
สามหกสี่
สาม
สามหกสี่
นั่นแหละมันเป็นแนวนี้ อ่าให้ปันไหนก็โตกงกงอ่าอยากได้กงกงเอามาสิเขียนให้ โตกงกงก็คือเลขหนึ่งนั่นล่ะ
กงเก่ง
บ่ฮู้ก็อย่าเว้า อ่าถ้าหากว่าสิ่งใดที่ลูกเต้าเราหลานบอมเพ่งผู้ข้าเอง อาได้เฮ็ดหยังผิดพลาดไปหรือว่าล่วงเกินไปสิ่งใดก็ดีอาผู้ข้าเองขอโทษขออภัยขออโหสิให้แก่ผู้ข้าได้พอ
ตอนแรกสี่หกสาม เหยียบเลยเหยียบเลย โอ้ย
สา
สาม
ครับผมสามนี่คือสามศูนย์
สามศูนย์
สาม ให้ เอฟ ซี ดูเอานะครับ
สามหก
อาจเป็นหกศูนย์
สามหก
ดูเอา
สี่
สี่นะครับ
สามหกสี่
นะครับสามหกสี่นะครับ
สามหกสี่เด้อค่ะสามหกสี่
หกหกหกครับ
ห้า สี่หนึ่ง
สี่ห้า
สี่
สี่หนึ่ง
หรือว่าสี่หนึ่ง
ค่ะสี่หนึ่งล่าง
ล่าง
ล่างสี่
ล่างสี่หนึ่งเด้อค่ะ
ดูดีๆนะครับ เอฟ ซี
ดูมือนะคะเด้อ
ครับผมใครที่พิมพ์ด้วยนะครับ
มาแนวมาแนว เดี๋ยวลงให้อีกช่วงหนึ่งนะครับ
ภาพจงขอนิมนต์ในท่านนำเข้ามาสู่ในดวงใจและดวงใจในพระสัมมาสัมพุทโธ อาจงขอนิมนต์ในท่านอาลงมาบริยานสัตส่องมองดูให้เห็นแจ้งเป็นจริงครับจงขอนิมนต์ท่าน
สามสี่หนึ่ง
สมุดปากกา สมุดกับปากกามากันไว้ อืม
ใจเย็นๆนะครับท่านผู้ชม
อ่าขอให้เป็นเป็นจริงขึ้นมาอีกพอ อ่าที่นี่ลูกเต่าเราหลาน อ่าให้เพิ่นได้ไปกินไปใส่ได้ไปจับจ่ายใส่ซอยในครอบครัวเด้อพ่อ อ่าผู้ป้าพร้อมทั้งผู้ข้าเองอ่ายังของอกของใจ อ่าว่าสิให้ลูกเต้าเราหลานได้เงินได้ทองอ่าก็เบิ่งให้มันดีๆซะก่อนนี่พ่อ อ่าถ้าหากว่ามีหยัง อ่าหรือว่าของอกของใจอันใดหรือว่าลูกเต้าเล่าหลานได้จัดได้แต่งมาให้ยังบ่ทันถือทันควร อาก็ให้เข้าไปหาผู้ข้าเด้ออาไปในมิตรคำฝันแล้วไปติไปเตียนผู้ข้าถ้าหากว่าสิ่งใดที่ผู้ข้าเองอาได้เฮ็ดหยังบ่ถือบ่ควรก็ให้เข้าไปหาอาผู้ข้าที่ได้จัดได้แต่งมาให้
สี่
สี่ หก
หก
สี่หกสาม
สี่หกสาม
สี่หกสามค่ะ
เข้าไปไม่เห็น
สี่ หนึ่ง สี่
สี่ศูนย์
หนึ่งสี่ศูนย์ สี่หกสามหนึ่งสี่
เดี๋ยวเราค่อยไปดูตัวเลข
ไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
มาทำกินได้ครับ
อ่าระวังเอาให้ดีๆเด้อลูกเด้อ
บัว
อ่าระวังให้ดี อ่าหกกับเก้าตัวเดียวกันเด้อ อ่าระวังเอาให้ดีเด้อ่าบังระวังบ่ดีบ่ได้เงินได้ทองอีกเด้ อ่าวังให้ดีอ่าพิจารณาเอาให้เป็น อ่าที่นี่หนึ่งกับศูนย์กับตัวเดียวกันเด้ลูกหนึ่งกับศูนย์ตัวเดียวกัน
สี่หกสามแล้วก็สี่ศูนย์ครับพี่น้องครับ
สี่หกสามสี่ศูนย์เด้อค่ะ สี่หกสามกับสี่ศูนย์เนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามือน่ะเพิ่นยกหนึ่งสี่สี่หนึ่งเด้อค่ะ มือยกหนึ่งสี่สี่หนึ่งเนาะค่ะเนาะแต่เขียนให้สี่ศูนย์ค่ะเลขล่างสองตัวเด้อค่ะเด้อ
ให้เพิ่นอันนี้นักข่าวก่อนลูกอันนักข่าวก่อน
ระวังเลยนะ
นักข่าวก่อน
อาเข้าอกเข้าใจบ่ อาเนี่ยเพิ่นบอกว่า
สี่
สี่
ครับ
หนึ่ง สาม
สาม สี่หกสาม
อาที่นี่เพิ่นบอกว่าจังซี่เด้ออาลูกเต้าเล่าหลานที่มามื้อนี้ก็หลายหน้าหลายตาพอสมควรเนาะ อาที่นี่ปู่ขาวเพิ่นบอกว่ามื้อนี้เพิ่นยกเดียวไปเลยเด้อ อาเอาให้เป็นอาซื้อเอาให้ได้เด้อลูกซื้อเอาให้ดีอาพิจารณาเอาเบิ่ง อาระวังหกเด้อระวังหกลูกระวังหกเด้ออาหกกับเก้ามันตัวเดียวกัน ระวังเอาให้ดีเด้ออาที่นี่หนึ่งกับศูนย์ก็อยู่นำกัน
หนึ่งกับศูนย์อยู่นำกัน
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 อ่าเพิ่นบอกว่างวดเนี่ยกูสิฟ้อนมึงคักๆเบิ่งเพิ่นวางซั่นเด้อ อ่าฟ้อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าเพิ่นบอกว่าเฮ็ดจังไดก็ฟ้อนให้หมู่เจ้าเบิ่งแท้ อ่าเพิ่นบอกว่าซื้อเอาให้ดีอ่ายังเป็นห่วงเด้ยังของอกของใจนำลูกนำหลานย่านเอาบ่เป็นเด้ออ่าระวังแต่มันสิตีลังกาขึ้นให้หมู่เจ้าเบิ่งเด้ อ่าไปแล้วก็ต้องกลับเด้ลูกไปแล้วให้กลับมาบ้านเก่าเด้อ อ่าอย่าสู่ไปลวงเด้อ่าให้กลับมามันบ้านเก่าเด้อ อาบ่ว่าสิเป็นพร้อมถึงอาปูข่าวก็ดีอาที่นี่ลูกเต้าเล่าหลานพร้อมทั้งผู้ข้าเองก็ได้นำมาให้ทุกสิ่งทุกอย่างในพอ อาบ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งผลลาหมากรากไม้ อาอาน้ำในก็ได้นำมาให้ได้ปูอาแต่ว่าผู้ข้าเองเบิ่งเบิ่งก็ยังสิขาดอยู่ดอกก็ขอโทษขออภัยเด้อปู่ อาคือว่าขาดน้ำดุงน้ำแดงอยู่อาที่นี่ลูกเต้าเล่าหลานผู้ข้าเองก็สิได้ขอโทษขออภัยอามือหลังเอามาให้กินให้อยากก็บ่เป็นหยังอาที่มามื้อนี้ก็คือพร้อมทั้งผลลาหมากรากไม้ก็หลายอย่างหลายแนวพอ อาบ่ว่าสิเป็นคำหมากคำพูลูกเต้าเล่าหลานได้จัดได้แต่งมาให้ อาก็ให้อยู่ให้กินอาให้อิ่มหนำสำราญสาอาให้ซอยเหลือลูกเต้าเล่าหลานอาถ้าวันเป็นจริงขึ้นมางวดเนี่ยเฮ็ดจังไดก็ได้ฟ้อนได้ลำพอ อาผู้เพิ่นที่ว่ามีอาจิตใจศรัทธาอาจจะได้นำมาให้ฟ้อนให้ลำ อาคือเก่านะขอให้มันเป็นจริง อาที่นี่ผู้ข้าเองก็อยากฮู้เด้ อาว่าสิให้สิบเก้างวดเนี่ยสิให้อีกไปต่อไปได้จักงวดเนาะอีพ่อ
เอานะบอก
โอ้ยเว้าแล้วก็จะคุยเกินเลยนะ เว้าแล้วว่าสิให้หมู่มึงอีกสิบแปดงวดก็ได้ตัวเพิ่นยังว่า สิบแปดจังใดพ่ออ่าคือว่าสิบเก้างวดมันก็ผ่านมาแล้วสิไปสิบแปดแนวใด อ่าอย่าสู่ให้เป็นปัญหาอ่าลูกเต้าเล่าหลานอ่านบ่ได้แปลบ่ออกอีพ่ออ่าบอกมาให้มันตรงๆ
สี่
สี่
หก
หก
สาม
ระวังให้ดีอ่าเพิ่นบอกว่าไปแล้วต้องกลับได้ลูกอย่าลวงเด้ออ่ากลับมาเด้อ
เพิ่น สี่ หนึ่ง สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งครับ
ล่าง
ล่างบน
ล่างบน
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
อ่าทีนี้ก็คือสิเข้าอกเข้าใจพอ อ่าผู้ขาเองถ้าหากว่าสิ่งใดที่ผู้ขาเองเฮ็ดหยังผิดพลาดไปหรือว่าล่วงเกินไปสิ่งใดก็ดีอ่าพร้อมทั้งลูกเต้าเหล่าหลานที่เพิ่นมาเฮ็ดหม่องลบฟ้าลบฝนอ่าก็อย่าถือโทษโกรธเคืองเพิ่นเด้ออ่าที่เพิ่นได้มาซอยเฮ็ดพอได้ลบฟ้าลบฝนมื้อแลงก็ไปบอกโตเก่งๆให้เพิ่นแหน่เด้ อ่าให้นำไปนิมิตผู้ขาเบิ่งอ่ามื้อแลงหาว่าตัวใดมันสิออกตัวใดมันบ่ออกก็จะไปตัวไปต้มให้ผู้ค้าเสียเงินเสียทอง อ่าให้นำไปซอยเหลือลูกเต้าเหล่าหลานให้เพิ่นได้ไปกินไปใส่เด้ อ่ามันแห่งหน้าฟ้าหน้าฝนมาลูกเต้าเหล่าหลานที่ซื้อ หวานซื้อยาอาใส่ข้าวใส่น้ำก็บ่มีได้ปัวอ่าขอให้มันเป็นจริง อ่าเพิ่นบอกว่าเฮ็ดจังไดก็ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้
นะเพิ่นบอกว่างวดนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าฟังให้ดีหมู่เจ้าบ่เคยได้ยินจากปากเพิ่นว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จักเที่ยเนาะ
ครับ
อ่างวดนี้ปู่รับประกัน นะ แต่ว่าไอ้ดังปึงๆอย่าเอามาเด้องวดนี้บ่เอาบ่เอาเอาไปถิ่มอยู่กลางทางอ่าบ่มักอีหลีอ่าเพิ่นขอร้องซาบ่เอาอ่าแม่นที่ สามพัน บาทก็ยังบ่เอาเนาะ อ่าที่นี่ก็คือสิเข้าอกเข้าใจเด้อ อ่าที่นี่ก็บ่มีหยังอ่าญาติพี่น้องมาจากต่างบ้านต่างถิ่นก็ดีอ่าได้มาเบิ่งมาเห็นที่นี่ก็คืออาจจะได้เข้าอกเข้าใจอ่าก็ให้กลับเอาเด้อลูกเด้อไปแล้วก็กลับแน่ นะกลับมาหม่องเก่าเด้ออย่าสุไปลวงเด้ เขียนให้
เห็นอยู่บ้านเลย
เพิ่นแหน่ เขียนเขียนหกกับเก้ามันก็ตัวเดียวกันนั่น ย้านเพิ่นบ่เข้าใจนะ
ข้างล่างนั่นค่ะ
ระวังยื่น
เขียนกลับให้เพิ่นนำแหน่เพิ่นสิบ่เข้าใจเดะ
ท่านผู้ชมเนาะนะครับอาจจะต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมนะครับในเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนาะนะครับบอชัด
แสดงว่าต้องล่างมองนี้
นะครับก็โอ้ยนะครับจะให้ว่าจังไดบางคนก็ว่ากล่องบ่ดีเนาะ เออนะครับกล่องใส่ของดีอยู่ได้
ตัวนี้ลง อุ๊ย ตัวนี้
แอดก็ใส่เอ่อยังก็ S
นี่
S ยี่สิบสามอยู่นะ เออซัมซุง S ยี่สิบสามอยู่นะครับเนาะนะครับ นะครับก็บอกว่าเบิ่งบ่ได้เนาะต้องกราบขออภัยนำหลายๆเด้อนะครับท่านผู้ชม นะครับก็ เต็มที่แล้วเนาะนะครับเดี๋ยวแอด คลิปนะครับที่มันชัดเนาะให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งอีกเนาะนะครับก็ต้องขออนุญาตลงคลิปอีกเนาะนะครับ
ตอนนี้อาจารย์
นะครับ
พิธีแล้วนะคะพี่น้อง
ว่าล่ะ
สาธุสาธุ
คะ
เขียนให้เพิ่นแล้วบ่
นะครับท่านผู้ชม
สาธุสาธุ
ขอคนละไล
เขียน
อาจารย์แมว
ค์คนละแชร์นะครับ
ก็ทำพิธีเสร็จ
ได้เห็น
เรียบร้อยครับพี่น้องครับ
เสร็จพิธีแล้วนะครับผมก็
ครับพี่น้องเข้ามาเราฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ตัวเลขได้ก็คือเป็นแนวทางนะครับผมเป็นเพียงแค่
นะครับ
เพื่อ
เขียนเขียน
แนวทาง
เป็นกำลังใจของมิวที่ฉบับน้ำเด้อครับพี่
เลขล่างก็เขียน
อย่างมากมายเนาะ
น้องครับ
ขอบคุณที่มีการส่วนร่วมนะครับในการกดไลค์นะครับกด
ครับ กดแชร์
นี่เนาะค่ะเนาะอาจารย์แมวก็ให้ตัวเลขไปแล้วเด้อค่ะเมื่อกี้เนาะค่ะเนาะอ่าเพิ่นก็ทำพิธีแล้วแล้วเนาะค่ะเนาะ
คอมเมนต์มาพูดคุยกันเนาะนะครับ เป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ จะ
โค้งสุดท้ายเนาะค่ะงวดนี้เพิ่นให้ไปแล้ว
สาธุเด้อภูขาวนะครับ
อ่าวันที่สิบหกกรกฎาคมเนาะค่ะ
อ่า เมื่อนี้นะครับผมบ่าวที่ได้มาตามเลขของภูขาว
ค่ะสามหกสี่เนาะค่ะสามหกสี่ เลขกลางหนึ่งสี่
นะครับในงวดมืออื่นวันที่สิบหกนะครับ
แล้วก็ศูนย์สี่เนาะค่ะเนาะ
ก็ขอให้ภูขาว นะครับโดนจิตโดนใจเหยียบเลขนี้
ศูนย์สี่กับหนึ่งสี่เด้อค่ะเด้อ
อ่า นะครับ
เพิ่นเขียนให้เนาะค่ะเนาะ
ให้มันอยู่เด้อนะครับสามหกสี่
พี่ชาย
นะครับ สามหกสี่สี่ศูนย์สี่หนึ่งเนาะจริงๆแกบอกว่าเป็นสี่
ค่ะสี่ศูนย์สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์
สี่หนึ่งเนาะนะครับเป็นไปตรงกับเลขที่ได้อยู่กับเตาเตาอกหักเตางับเนาะ นะครับอืม
อาจารย์แมวเพิ่นก็ทำพิธีแล้วแล้วเนาะค่ะเนาะอ่าเดี๋ยวอ่าสิมาสรุปตัวเลขให้เด้อค่ะเนาะ
นะครับก็
อาจารย์อู้ ตรงนี้หน่อย
มีอยู่สิ่งเดียวนั่นแหละที่แก้ไขบ่ได้ณบริเวณนี้นะครับท่านผู้ชมณบริเวณนี้ก็คือสัญญาณเน็ตไม่ดี
นี่เด้อค่ะ อ่าตัวเลขเนาะค่ะเนาะ
สัญญาณเน็ตใช้ไม่ได้เนาะนะครับ
นี่ค่ะ
ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชม
สี่หกสามสี่ศูนย์เนาะค่ะเนาะหนึ่งสี่เพิ่นยกมือเด้อค่ะเนาะหนึ่งสี่มีเลขหนึ่งด้วยเด้อค่ะอ่ะงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมเนาะค่ะเนาะ
นั่นเอาของผมหน่อย
นี่เนาะค่ะ ตัวเลขของอาจารย์แมวนะคะเนาะนี่ค่ะ
นะครับก็ นะครับเดี๋ยวสรุปตัวเลขก่อนก่อนที่จะลงอีกครั้งหนึ่งเนาะนะครับ
โค้งสุดท้ายแล้วเด้อค่ะโค้งสุดท้ายเด้อค่ะนี่ค่ะ
ก็เป็นไอ้มันมันจะมีปริศนาอยู่ตัวนี้เนาะนะครับ จะเป็นสี่นี่จะเป็นหนึ่ง อาจารย์บอกว่าศูนย์กับหนึ่งนะครับทดแทนกันได้
อ่า
นะครับ แต่ว่าให้ระวังหกเหมือนเดิม เบาซักคือบ่ไหลโซดประสัน
สี่
<laughs> เพราะสัญญาณเน็ตนั่นแหละครับท่าน
สัญญาณ
หก
ผู้ชมอ่
เน็ตไม่ดีครับ
สาม
า
ผม
สี่หกสามสี่
อาบาซักครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
ศูนย์
เอฟซี
อ่าทำไม
อาจารย์แมว
ที่
ถึงไม่ไลฟ์สด
วันนี้สัญญาณเน็ตไม่ค่อยดีเลยครับผมเลยไม่ไลฟ์สด
อ่านะครับ
เดี๋ยวเราเจอกันทางคลิปนะครับ
อ่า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 นะครับ ก็ฝากเนาะนะครับ เอ่อ บ่เห็นดอกว่าสันเอาเอา
เนาะบ่เห็นดอก
เอา
ที่นี่ก็ให้นำไปมันบันดาลนำไปซอยเหลือลูกเต้าเหล่าหลานเด้
อืม เอานะครับสี่หกสามสี
อ้าวบ่ว่าแต่สิเป็นทาง
่หนึ่งสี่ศูนย์เด้อนะครับท่านผู้ชมเบอร์มาก
อ่า ที่
เอานะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวรับชมทางคลิปอีกก็ได้เนาะนะครับ
ท่านทุกคนเด้ อ่าเพิ่นเดินทางไปใส่มาใส่ก็ให้มาปกปักรักษาดูแลเพิ่นเด้อบัดนี้ให้เดินทางไปใส่มาใส่ก็ให้มีแต่โชคแต่
ก็ขอบคุณหลายๆเนาะนะครับเพิ่นว่าเบิ่งบ่ได้นะครับ
โอ้ย
ชัยอาทำมาหากินก็ให้เจริญรุ่งเรืองนำไปซอยเหลือลูกเต้าเหล่าหลานเด้อบัดนี้เฮ็ดหยังก็ให้รวยรวยอาสา
เอ้า
น้ำยากก็ได้ มันบ่น่ะฟ้าฝนมาก็เปียกก็จืดหมดนั่นไปจังไดให้ได้ให้ดีตัวลูกเต้าเหล่าหลานจะได้นำ